รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเส้นทางของริมโขงนะครับชมบรรยากาศริมโขงไปด้วยนะครับบรรยากาศตอนนี้น้ำขึ้นเต็มเลยน้ำโขงนะครับอยู่ฝั่งขวามือของเรานี่เอง มองเห็นไหม นู่นนะ <laughs> น้ำโขงน้ำโขงถึงปากทางเข้าชมน้ำตกแล้วก็มีป้ายบอกอย่างเด่นชัด นี่ครับน้ำตกธารทิพย์ เดี๋ยวทางเข้าอยู่ข้างหน้า <laughs> พื้นที่ของบ้านอะไรไม่รู้ นี่ครับ ป้ายบอกเดี๋ยวเข้าไปเลยเห็นไหมป้ายน้ำตกธารทิพย์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกธารทิพย์สองกิโล ไป ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวนอุทยาน แห่งชาติ อะไรนะน้ำตกธารทิพย์เดี๋ยวไปดูซิถามเจ้าหน้าที่ก่อนมีน้ำไหมช่วงนี้ ก็มีรถเยอะอยู่รถนักท่องเที่ยวเปล่าไม่รู้ ตรงนี้ก็ดูพื้นที่กำลังปรับปรุงภูมิทัศน์ นะครับแล้วก็ทำอาคงอาคาร โอเคตอนนี้เรามาถึงในสถานที่ของวนอุทยานแห่งชาติ ยังก็ล่ะ น้ำตกธารทิพย์ นี่คือทางเข้า อันนี้ก็คือลานจอดรถและบริเวณนี้ก็คือร้านค้าสวัสดิการที่ไว้ คอยบริการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนน้ำตกแห่งนี้นะครับใครหิวอะไรก็ มีอาหารพื้นบ้านไว้รอต้อนรับ ทุกท่านอยู่นะครับก็ สะดวกแล้วถ้าเกิดเล่นน้ำเสร็จอิ่มหนำสำราญจากการเล่นน้ำแล้วก็มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายในพื้นที่เราด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปชมน้ำตกก่อนนะครับแม่ค้ากับเจ้าหน้าที่บอกว่า มีน้ำเยอะเลยบางกันโอ้โหโชคดีเลยเราไป อันนี้ก็คือบริเวณทางขึ้นของน้ำตกนะครับ นี่เลย ก็จะมีป้ายบอกอย่างเด่นชัดอันสวยงามขึ้นอยู่กับอำเภอ สังคมนะครับ ไปทางซ้ายนี่ไปห้องน้ำนี่ไงมองเห็นห้องน้ำ ถ้าใคร อยาก ทำธุระส่วนตัวสี่สิบเมตรนี่ไงตึกขาวๆ <laughs> ชายและหญิงอยู่ด้วยกัน นะครับ แล้วก็มี ไอ้ความหมายว่าชั้นที่หนึ่งไม่ใช่ว่าห้องเรียนปหนึ่งปสองปสามนะครับ อันนี้ไม่เข้าใจ <laughs> บันไดหรือเปล่า บันไดเนาะบันไดชั้นที่หนึ่ง จากหนึ่งถึงร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรชั้นที่สองหรือน้ำตกไม่รู้อย่าเดาอย่าเดาไปไปไปชมน้ำตกได้ข่าวว่ามีน้ำแล้วดีใจเลยเราช่วงนี้อากาศก็ร่มรื่นนะครับฝนยังไม่ลงเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็เป็นทางเดิน <laughs> เป็นไงร่มรื่นไหม อันนี้คือ ลำธารที่น้ำตกไหลมานะครับแต่ช่วงนี้ น้ำน้อยอยู่เนื่องจากว่า เอ่อ ยังไม่ใช่หน้าฝนเนาะ อันนี้กำลังปรับปรุงภูมิทัศน์ ของสถานที่ วนอุทยาน เนาะ อันนี้ก็ มีเสียงนักท่องเที่ยวอยู่ข้างในด้วยสงสัยกำลังเล่นน้ำอยู่ อ่ะก่อนไปก็เมื่อกี้เราเดินเลยป้ายทางด่วนเขาให้ลงทะเบียนนะครับที่จุดตรงนี้เป็นจุดชั่วคราวนะเพราะว่าเขากำลังสร้างอาคาร อันนี้เป็นชั่วคราวก็ผ่านมาก็อย่าลืมลงทะเบียนให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าแม่ก็ เคารพท่านนะครับสถานที่ เพื่อดูแลให้เราปลอดภัยในการที่มาชมน้ำตก เผื่อเป็นอะไรไปท่านจะได้ดูแล นะครับสิ่งที่มองไม่เห็น ใช้ จี พี เอส มาก็ได้ ไม่หลงหรอก อยู่ติดริมโขงเลยนะ น้ำตกธารทิพย์ ก็มีหลายชั้นอยู่นะ ก็เดี๋ยวดูก่อนไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็เราดูชั้นเดียวเนาะ โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาทำดีนะครับมีสะพงสะพาน ให้ไล่จุดเด่นให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป ครับ นี่คือแอด น้ำตกธารทิพย์อำเภอสังคม ดูเส้นทางเดินสะดวกมากเลย ใครไม่เคยมาเดินก็ลองมาเดินดูนะนี่เลย โคตรจับเลยถนน ติ๊กตอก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  แล้วก็ฟังเสียงน้ำ ไหลน้ำเย็นไหลเย็นเห็นตัวปลา นะครับตอนนี้ก็มีสะพานข้าม ไปอีกฝั่งหนึ่ง ทำใหม่ดูเหมือนใหม่ๆกลิ่นยังหอมเหล็กอยู่เลยนะครับก็มีเด็กๆมาเล่นน้ำ ครับ ว้าบ นี่เลย น้ำสีสวยมากเลยนะครับ นู่นอยู่ข้างบนสุดนู่น นู่น ตอนนี้เด็กๆก็มีความสนุกสนานในการเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนที่มันมีอะไรบ้างตามเส้นทางนี้เลยไป ก็ ชันนิดนึงความชันนะ ความชันก็สูงขึ้นไปเรื่อยไประดับของชั้นความสูงของ อ่า เส้นขอบเขาเรานี่แหละเนาะ ไปเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ อ่ะขึ้นมาได้ ระดับหนึ่ง อันนี้เขาเขียนป้ายว่าห้าม อันตรายห้ามขึ้นน้ำตกชั้นที่สาม ก่อนได้รับอนุญาตงั้นเราก็ไม่ไปละ เพราะห้ามต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ จะได้มีเจ้าหน้าที่นำทาง เนาะ <coughs> เมื่อกี้ที่เราเห็นเด็กเล่นอยู่ข้างล่างนั้น ชั้นแรก อันนี้ชั้นที่สอง นี่เลย มีเก้าอี้ให้นั่งชมบรรยากาศของ น้ำตกด้วยเห็นไหมแต่ก็ตากแดดนิดนึง นะนี่เลย สวยไหม น้ำตกธารทิพย์ชั้นที่สอง ชั้นที่สามเราไม่ไป <laughs> เขาห้ามไปต้องได้รับอนุญาตซะก่อนเนาะก็เอาแค่นี้เนาะชมบรรยากาศพอได้เป็น ลูกหูลูกตาความสุขของ อ่า ความสบายใจ แล้วก็จิตใจ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ โอ้เสียงน้ำเย็นสดชื่นมากเลย อาบก็ได้นะน้ำตื้นๆเองมองเห็นผิวพื้นน้ำเลยเห็นไหม ก็เป็นไงกันบ้างครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับมาชมสถานที่ น้ำตกธารทิพย์ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับของพื้นที่วนอุทยานแห่งชาติ น้ำตกธารทิพย์นี่เองนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก ช่วงนี้ก็ท้องฟ้าก็อากาศครึ้มแต่ฝนยังไม่ลงเนาะน้ำก็ยังมาไม่เยอะเพราะว่าเนื่องจากว่ายังไม่เข้าหน้าฝนเต็มที่ นะครับแต่ก็พอได้ชมน้ำตก ก็สำหรับสถานที่ท่องเที่ยว ชมบรรยากาศสดชื่นก็คือน้ำตกธารทิพย์ ก็พอหอมปากหอมคอกันนะครับของพื้นที่อำเภอสังคม นะครับที่นี่เลย แอดน้ำตกธารทิพย์นะครับ ก็ใครอยากเข้ามาชมหรือพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำในพื้นที่แห่งนี้ก็ เส้นทางสะดวกนะครับเส้นทางก็มาจากทางหนองคายก็ลัดเลาะตาม เส้นทางริมแม่น้ำโขงมุ่งสู่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเส้นทางสะดวกมากเลยเส้นทางก็เดินทางง่ายง่ายหรือจะมาเส้นทางอื่นก็ได้นะครับมาได้หลายเส้นทาง ทางลัดมาตามลัดเลาะตาม ภูเขาสถานที่ท่องเที่ยว ในพื้นที่ของ จังหวัดอุดรจังหวัดหนองคายจังหวัดเลยนะครับมาได้หลายเส้นทาง นะครับเส้นทางที่สะดวกก็ ลัดเลาะตามริมโขงนะครับ ตั้ง จี พี เอส มาสบายสบาย ไม่หลง <laughs> มีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ นะครับคอยดูแลให้กับนักท่องเที่ยว นะครับเพื่อความปลอดภัย อันไหนที่เขาติดป้ายเตือน ว่า ห้าม เราก็ไม่ควรไปปฏิบัติ นะครับเอาตามที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ กำหนดพื้นที่ไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวเราได้ ชมสถานที่ต่างๆในพื้นที่นั้นแค่นั้นก็พอเนาะตรงไหนเขาติดป้ายว่าห้ามอันตรายอะไรพวกนั้นเราก็อย่าไปฝ่าฝืนในพื้นที่ต่างๆถ้าเกิดเป็นอะไรมาแล้วบางทีเจ้าหน้าที่เขาดูแลไม่ทั่วถึงเนาะก็เพราะนั้นแล้วก็เราก็ต้อง เอาตามระเบียบที่เขาติดป้ายไว้ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับทริป ชมน้ำตกธารทิพย์ของผมก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ